เกมดีกว่า
สวัสดีครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จองค์ครู โชว์อยู่ในศูนย์พระเครื่องอมตะสยามนะครับ ศูนย์พระเครื่องอมตะสยาม นำโดยอาจารย์ชาญพี่ชาญอมตะสยามนะครับ
จะไม่
วันนี้พี่ชาญจะพูดถึงงานประกวดพระเครื่อง
พอยัง
เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะครับ
ไปตัดเราใช่ไหม
ไม่ตัดพี่ผม
ไม่ทัน
สวัสดีครับพี่ชาญ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
พี่ชาญปีนี้อายุเท่าไหร่ ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
55แล้วครับ
อยู่ในวงการพระมากี่ปี
โอ้ อยู่วงการพระเหรอครับประมาณสัก10ประมาณ10ปีครับประมาณ10ปี
พี่ทำไมถึงเลือกเล่นพระสายวิทยาศาสตร์
คือตอนแรกๆเลยนะครับเราก็เล่นพระเหมือนเซียนนี่แหละแต่พระของเราไม่เคยได้รับ ความไม่เคยได้เจอของแท้เลย
ครับ
นะครับซึ่งมันแปลกว่าทำไม พระที่เราเล่นมาตั้งแต่สมัยพ่อเนี่ยพ่อเล่นมาเนี่ย ไม่เคยแท้เลยในสายตาของเซียน
ครับ
นะครับก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจะต้องหา เครื่องมือที่จะตอบโจทย์เราให้ได้ว่าเฮ้ยของเก่าของแท้นี่มันเป็นแบบไหนอย่างไร
ครับ
เลยมาถึงวันนี้และปัจจุบันนี้
ครับ
ได้สร้าง เขาเรียกอะไรสถานตรวจสอบที่มาตรฐานระดับโลกแล้วตอนนี้ถ้าพูดนะครับเพราะมีที่เดียวในประเทศไทยตอนนี้นะครับเฉพาะ
ครับ ครับ ครับ
เครื่องไม้เครื่องมือที่เรานำมาใช้เทคโนโลยีที่บอกเนี่ยก็คือเป็น เทคโนโลยีที่มาจากประเทศเยอรมัน
ครับ
นะครับซึ่งประเทศเยอรมันเป็นประเทศหนึ่งที่ เด่นทางด้านเทคโนโลยีเหล่านี้นะครับ
ทั่วโลกยอมรับ
ทั่วโลกยอมรับครับคือเขาใช้ในกระบวนการวิทยาศาสตร์ทั่วโลกเลย
ครับ
TLOSL
ครับ TLOSL
OSL คือ Thermoluminescence แล้วก็ Optical Stimulate
ครับ
นะครับ
พี่ชันหลังจากเปิดแนวนี้เนี่ยมีคนมาตรวจสอบความเยอะไหม
ก็ เยอะนะครับตอนนี้อยู่ที่ตั้งแต่เราเปิดมาจนถึงปัจจุบันนี้ 3,000 กว่ารายการ
ครับ
นะครับ 3,000 กว่านะครับ
ที่มาตรวจสอบกับที่นี้
ที่มาตรวจสอบที่นี่แต่ไม่ได้แท้ทั้ง 3,000 กว่านะไม่ใช่นะครับ
3,000 ครับ
มีพระที่มันเก่าถึงยุคหรือที่ได้ของแท้ไปจริงๆก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 500-600 รายการ
500-600 รายการ
ประมาณนั้นนะครับซึ่งมันต่างกับ
ครับ
3,000 กว่ามากประมาณ 3,300 3,400 นะครับตอนนี้
ครับ เพื่อส่งเสริมแนวการตรวจพระสายวิทยาศาสตร์นะครับพี่ชาญจะจัดงานประกวดขึ้นยังไงครับ
ตั้งใจจะจัดงานประกวดขึ้นนะครับทั้งพระทั้ง3วัดเนี่ยมีวัดระฆังบางขุนพรหมเกศชโยเราจัดแค่3วัดเท่านั้นนะครับ
ครับ
ในวันที่23เดือนพฤศจิกายนนี้
ครับ
ที่นี่นะครับบริเวณนี้แหละ
บริเวณนี้แหละ
เรากำลังจะเตรียมห้องนะครับเพื่อที่จะจัดงานประมูลด้วย
ประกวดประมูลด้วยประกวดด้วย
ประกวดเสร็จแล้วก็เดือนธันวาเราจัดประมูลต่อ
ครับ
คือพระที่ผ่านการตรวจสอบหรือผ่านทีมงานประกวดมาเนี่ยเราก็จะเข้าตร
ครับ
วจถ้ามันเก่าเมื่อไหร่เราก็จะนำขึ้นมาประมูลให้กับลูกค้าของเราด้วย
ครับ
ครับนี่คือผลประโยชน์ที่ลูกค้าเราจะได้
อ่ะทำไมเลือกสามวัด
ก็ ผมว่าผมชอบพระสมเด็จผมก็เลยเน้นพระสมเด็จเป็นหลัก
ครับ
ทั้งวัดระฆังบางขุนพรหมและเกศชโยผมชอบหลวงปู่โต
ครับ ครับ
อย่างพระอื่นก็ชอบเหมือนกันแต่ว่าหลวงปู่โตนี่มาเป็นอันดับหนึ่งในใจของผม
ครับ
ผมก็เลยอยากจะยกคุณของสมเด็จพระเจ้าโตขึ้นมา
ครับ
ไม่อยากให้คนทั่วๆไปที่เขาคิดไม่ดีมาเหยียบย่ำแล้วก็ไปเล่นสเปะสปะ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำต้องการให้มันได้สิ่งที่แท้จริงที่หลวงปู่โตสร้างในยุคนั้นจริงๆ
อาจารย์พี่ชาย เราลงทุน
ครับ
หลัก10 ล้าน 40 กว่าล้าน50
ครับ
กว่าล้าน
ครับ
ลงทุนเพื่อพิสูจน์พระสมเด็จ
ใช่
แต่เซียนห้างมันบอกว่าเราออกนอกทะเล
ก็
เราออกนอกโลกพี่มองว่าคือ ไอ้พวกสายห้างเนี่ยมันชอบบอกว่าเราส่องหาอะไรเราพิสูจน์อะไรเราใช้เงินลงทุนเป็น10หลัก10 ล้าน
ถ้าพูดแล้วเป็นร้อยล้านเลยเพราะว่าสถานที่ด้วยก่อสร้างตึกด้วยนะครับเป็นร้อยร้อยล้านนะครับแต่ทีเนี้ยคือเขาพูดแบบนั้นเราก็
เป็นร้อยล้าน ครับ ครับ
ไม่ไปว่าอะไรเขาหรอก
ครับ
ปล่อยเขาไป นะครับเราออกทะเลเราออกไปต่างประเทศเราออกไปขายกันนอกโลกก็นอกประเทศดีกว่า
ครับ ครับ
เอาพูดง่ายๆว่าเราเน้นตลาดต่างประเทศเป็นหลักแต่ถ้าคนไทยสนใจจะบูชาก็ไม่ได้ปิดกั้น
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเราตั้งใจที่จะทำตรงนี้เนี่ยเพื่อให้ต่างชาติหรือทั่วโลกเนี่ยเขา เข้ามา
ครับ
เช่าบูชาแล้วเอาไปใช้ได้จริงนะครับไม่ใช่ว่าเราไปหลอกเขา
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเราหลอกไม่ได้โดยเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเขาใช้กันทั่วโลกอยู่แล้ว
ครับ
และมันตรวจอายุเนี่ยตั้งแต่50 ปีถึง500,000 ปี นะครับ
ไม่ใช่ถ้าใครไม่เชื่อนะครับเอามาวางยาหรือ
ได้หมด
มาถล่มกันได้เลยว่าไอ้ที่นี่
ได้หมด
โกหก ว่าเฮ้ยผมเอา พระทำไม่กี่วันหรือมาทำเนี่ย ยังตรวจผ่านยาก
คือ ก็ถ้าเอามาเนี่ยเราก็จะเห็นตั้งแต่เบื้องต้นแล้วนะครับเราไม่ได้เก่งนะแต่ว่าด้วยประสบการณ์ที่เราเห็นพระมาเยอะในการตรวจสอบเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าอันนี้เก่าจริงอันนี้เก่าไม่จริง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ 100%
ครับ
นะครับแต่อย่างน้อยมันก็กลั่นกรองได้ระดับหนึ่ง
อาจารย์วันในวันตรวจเนี่ยเราจะตรวจทางกายภาพให้ก่อนวันประกวด
ใช่ใช่คือเราดูกายภาพเบื้องต้นอยู่แล้วว่าพระองค์นี้โอเคเข้าได้เข้าได้เราให้เข้าแต่ทีนี้เวลาคัดที่1ที่2ที่3เนี่ยเราก็จะคัดในเกณฑ์ที่เราเห็นอยู่
เรา ครับ ครับ
อะไรประมาณอย่างนี้
ครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้สมาชิกของเราเนี่ยเข้ามาเสียเงินฟรี
ครับ
เราก็อยากให้เขาได้อะไรกลับไป
ครับ
นะครับนี่คือสิ่งที่อมตะสยามตั้งใจจะมอบให้
เดี๋ยวเราจะพามาดูพระสมเด็จองค์ครูก่อนแล้วไปทางนี้ก่อนหรือไปทางนี้ก่อน
ทางไหนทางนี้อ่ะทางตรงนี้เนี่ยต้องบอกพี่ก่อนนะว่าพระเหล่านี้เนี่ยมันถูกถ่ายไว้ก่อนที่เราจะมีเครื่องมือเพราะฉะนั้นพระองค์นี้เป็นของลูกค้าทั้งหมดเลยแต่ไม่อยู่กับผมแล้ว
เดี๋ยว เราถ่ายไว้ดูได้
ถ่ายไว้ดูเฉย
ถ้าใครเจอพระพิมพ์ลักษณะนี้ไอ้คุณสบายใจได้
ไม่มันอาจจะไม่เก่าก็ได้นะครับเพราะว่าลูกค้าเขาถ่ายรูปแล้วก็ไม่ได้เอาไปผมก็เอามาโชว์ คือมีพระเก่าอยู่องค์อยู่สององค์ครับตรงโน้นนะครับที่ตรวจแล้วได้อายุอันนี้ไม่ได้ตรวจนะเป็นของลูกค้าอันนั้นเป็นพระผมสององค์นั้นอันนั้นตรวจแล้วเก่า
โอเคเดี๋ยวดูทางนี้ก่อนดูทางนี้ก่อน
เดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวเราจะมาดูบรรยากาศภายในศูนย์ก่อน
อันนี้เราไปดูเรื่องของเครื่องใบอนุญาตครับ
นี่ก่อนดูตรงนี้ก่อน
อันนี้เป็นพระใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมา
นี่นะครับ
โดยอาจารย์บูรพาประดุงไทยนะครับตอนนั้น
พิมพ์พุทธซ้อน
พี่ไปเทพได้ช่วยด้วยนะครับตอนนั้นเนี่ย
รุ่นกายสิทธิ์
รุ่นกายสิทธิ์นะครับแต่ทีนี้พอเราสร้างเสร็จแล้วเนี่ยเราปลุกเสกที่นี่ก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับเราก็เลยไปให้หลวงปู่ศิลาขอความเมตตาหลวงปู่ศิลา
ครับ ปลูกเสกซ้ำ
สิริจันโทนะครับท่านเมตตาอธิษฐานจิตให้เราเมื่อเดือน
ครับ
สิงหาปีที่แล้วนะครับแล้วก็
อันนี้
นี่คือใบ
ใบอนุญาตต่างๆใบแรกก่อน
อนุญาตต่างๆอัน นี้เป็น certificate ที่ของเครื่องมือนะครับ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราก็ตอนนั้นอยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับ คนที่แนะนำเรื่องเครื่องไม้เครื่องมือคือดร.ประกฤษนพดิตนะครับ
ครับ
แล้วก็ ดร.ธิดารัตน์วิชัยดิษฐ์นะครับตอนนั้นที่อยู่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เรามีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัย ทักษิณนะครับคณะวิทยาศาสตร์นะครับแล้วก็อันนี้เป็นของม.ปัตตานี
ครับ ครับ
นะครับอันนี้เป็นม.สงขลา
ครับ
อันนี้ใบอนุญาตครอบครองกัมมันตรังสีนะครับ
ต้องมี
ต้องมีครับต้องมีเพราะว่าเราใช้กัมมันตรังสี
ครับ
นะครับยังไม่หมดอายุนะครับ หมดอายุปี 70ต้องไปต่อ
ต้องไปต่อ
ครับแล้ว
คือเครื่องแบบนี้มีมั่วซั่วไม่ได้
ไม่ได้ครับต้องได้อยู่ในการควบคุมของกระทรวงวิทยาศาสตร์
เครื่องแบบนี้เซียนพระใช้ไม่ได้
ใช้ได้แต่ต้องขออนุญาต
ใช้ไม่เป็น
ไม่แน่ใจอาจจะใช้ไม่เป็นนะครับ <laughs> ใช้ไม่เป็น
ใช้ไม่เป็น ไม่ถ้าไม่ได้จบสาขานี้โดยตรง
ไม่ได้ครับไม่ได้
ถัดไป
อันนี้เป็นใบ certificate ของเครื่องนะครับเราใช้สตรอนเทียม 90 นะครับ beta source นะครับและความแรงของซอสอยู่ที่
ครับ
3.7 นะครับจิกะไบต์
ครับ
นะครับ จิกะไบต์ไมโครเรล
ครับผม
นะครับแล้วก็ ISO ของมันนะครับนี่ฮะนี่ ISO
ครับ
อันนี้ก็ยังไม่หมดอายุนะครับ
ครับผมอันนี้
ส่วนอันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ ISO เรามี3ท่านด้วยกันนะครับ3ท่านแต่อีก1ท่านไม่ได้ติดไว้
อัน นี้คนทำงานกับพี่
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ ISO ได้รับอนุญาตจากเนี่ยปส เลขาธิการสำนักปรมาณูเพื่อสันตินะครับต้องได้รับอนุญาตนะครับเราถึงจะเข้ามาทำงานได้ มี3คนครับอีกคนหนึ่งไม่ได้ติดไว้
อันนี้เงินเดือนแพงเนี่ย
เงินเดือนตรงนี้เงินเดือนของเขานี่ตอนนี้อยู่ที่ 30,000 40,000 นะครับตอนนี้
30,000 40,000
40,000 ครับ 40,000
ใช้ตรวจสอบพระสมเด็จ
ใช่ใช่ครับ
นี่นะครับ อันนี้คือห้องปฏิบัติการ
นี่เห็นไหมคนนี้เนี่ย ได้ค่าตอบแทนเนี่ยนะครับปีหนึ่ง300,000 กว่า
ครับ
360,000นะครับเนี่ยเดือนละ 30,000 แล้วก็มีค่าเจ้าหน้าที่หายโซเหมือนเมื่อกี้อีก 10,000 ก็เท่ากับ
ครับ
40,000 นะครับ
นี่นะครับต้องลงทุนมีพระที่ผ่านยังไง
นี่แหละ พระที่ผ่านตรงนี้ตรงนี้ สององค์นี้นะครับอันนี้เป็นพระของผมเองที่เก็บมาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วมันมาอยู่ในยุคกลางก็180นะครับองค์นี้ 180
เฮ้ยพี่ฐาน สายวิทยาศาสตร์เล่นสามหลวง สายห้างไม่เล่นสักหลวงหนึ่ง
ก็ไม่เล่นสักหลวงหนึ่งเลยนะ
ไม่คือหลวงวิจิตรหลวงอะไรหลวงวิจิตร
หลวงสิทธิ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นี่หลวงสิทธิ์ตรงนี้
หลวงศิษย์ เล่นไปเล่นมาเขาบอกว่าหลวงวิจารณ์ไม่มี
ไม่มี
มันยังไงกันพี่ชาญคือ
เราก็มองว่าจริงๆเราเล่นเป็นพระยุคต้นยุคกลางยุคปลายดีกว่าเราก็ไม่อยากจะไปอะไรกับเขามากมายก็เป็นว่าอันนี้เป็นพระยุคกลาง
ครับ ครับ ครับ
ในหลักการของเขาเนี่ยสมัยนั้นก็บอกว่าเป็นหลวงวิจิตรนฤมลใช่ไหม
ครับ
แต่เราก็มามองว่าเฮ้ยโอเคคุณจะเรียกหลวงอะไรก็แล้วแต่แต่ผมเลยมองว่าอายุที่เราได้มันอยู่ในยุคกลางของสมเด็จโต
ครับ
องค์นี้นะครับส่วนยุคต้นเลยเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ช่างชาวบ้านนะเป็นถ้าเราเปรียบเทียบก็คือเป็นช่างหลวงตอนต้น
ครับ ครับ
ก็คือหลวงสิทธิการโยธารักษ์ใช่ไหมครับ
ครับ
ก็เป็นพระยุคต้นนั่นเองนี่ฮะรูปทรงรูปลักษณ์ของเขาเลยองค์นี้นี่เก่านะครับองค์นี้เก่า
ครับอันนี้ผ่านการตรวจสอบของพี่แล้ว
ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับอันนี้เนี่ย100ประมาณ180กว่าอันนู้น170กว่านะครับเมื่อกี้พูดผิด
ครับ ครับ
ส่วนองค์นี้นะครับไม่ได้ตรวจนะครับเป็นพระลูกค้า
มา เป็นพระลูกค้าไม่ได้ตรวจ
ใช่ครับ เขามาถ่ายรูปแล้วยังไม่ได้เอากลับไป
เฮ้ย ไอ้ ตาพี่มองอย่างนี้มองผ่านไหม
ผมมองผมว่าดูดีนะครับดูดีนะครับ
ครับ นี่แหละครับ
ด้วยสายตานี่มันมองได้แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเก่าหรือไม่เก่า
เฮ้ย พี่ทันเดี๋ยวนี้แท้ตาเปล่านี่ก็พูดลำบากเลยดิ
แท้ตาเปล่าพูดยากนะครับขณะที่ของท่านเมื่อกี้ท่านนายกนะขออนุญาตนะท่านผมดูว่าผมว่าแท้ประมาณ80 สุดท้ายมันขึ้นแค่
อ่า อ่า
curve เดียว
อ่า
อีก4 curve ไม่ขึ้นแล้ว curve ที่ขึ้น curve เดียวก็ไม่สูงด้วยมีสัญญาณรบกวน พอมันมีสัญญาณรบกวนอย่างนี้เรารู้แล้วว่ามันมีอายุอยู่ประมาณอยู่แค่ประมาณสัก60ไม่เกินนั้น
ศูนย์พิสูจน์อันนี้ทำไมพี่ตั้งชื่อนี้
เป็นศูนย์พระเครื่อง
เดี๋ยวแม่เดินมาหน่อยพระพิสูจน์พระเงินล้านด้วยเทคโนโลยี
โดยหลักวิทยาศาสตร์สากลทั่วโลกสามารถตรวจสอบได้
สากล พี่ไอ้คำว่าสากลนี้มันยังไง
ทั่วโลกเลยนะ ของผมนี่คำว่าสากลคือทั่วโลกเขาใช้เทคโนโลยีนี้
เอ้าบางคนเขาอ้างว่าเขาเป็นสายสากล
สายสากลก็อันนั้นสากลเฉพาะแต่นี่มันคำว่าสากลเนี่ยนะครับคำว่าสากลจริงๆมันต้องทั่วโลกยอมรับ ไม่ใช่เฉพาะ
สมาคมใดสมาคมหนึ่งกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไม่ได้
ไม่ได้เพราะฉะนั้นคำว่าสากลเนี่ยจะต้องทั่วโลกนะครับคำว่าสากลคือทั่วโลกยอมรับเพราะฉะนั้นเทคนิคที่เราใช้เนี่ยเป็นเทคนิคที่ทั่วโลกเขายอมรับเครื่องมือที่ทั่วโลกเขายอมรับมันก็เลยใช้คำนี้ได้เลยครับด้วยหลักวิทยาศาสตร์สากล
ครับ เอ้ย 10x นี้ใช้พูดว่าสายสากลนี้ฟังไม่ขึ้นเลย
ฟังไม่ขึ้นนะมันเป็นแค่จุดหนึ่งเท่านั้นในการเริ่มต้นแต่ไม่ใช่คำว่าสากล นะครับคำว่าสากลคือทั่วโลกต้องยอมรับ หลักวิทยาศาสตร์อย่างที่บอกหลักวิชาการ นี่คือสิ่งสำคัญ
สากลต้องวิทยาศาสตร์ยอมรับทั่วโลกยอมรับได้
ต้องทั่วโลกยอมรับได้และสามารถ
แล้วต้องมีเครื่องมือแน่นอน
ใช่มีแน่นอนแล้วก็สามารถตรวจสอบได้
ใช้กล้องตัวเดียวแล้วบอก10สากลนี้
ไม่ได้ ยังไม่ถูกหลักสากล
คือหลักเริ่มต้นเขาบอกว่าคุณใช้กล้อง 10x ไม่เกิน 30x เนี่ยคุณไปบอกสากลนี้
มันยังไม่ถูกต้อง นะครับ
ไม่ถูกต้องการใช้หลักของเขา
ใช่ครับ คือเราใช้เป็นจุดเริ่มต้นในการคัดแยกก่อนว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเองมันไม่ใช่คำว่าสากลก็มาใช้ได้แค่ตรงกล้องตัวเดียวเพราะฉะนั้นมันต้องมีเทคโนโลยีอย่างอื่นเข้ามาเสริมที่เขายอมรับกัน ถ้าดูเพชรดูพลอยเขาก็ใช้กล้องเล็กเหมือนกันแต่สุดท้ายตอบไม่ได้ก็ต้องเข้าแลบอยู่ดี
เข้าแลบอยู่ดี
ต้องเข้าแลบอยู่ดีเพราะมันมีแลบไอ้เพชรที่เขาทำปลอมขึ้นมาก็คือเขาเลียนแบบเขาไม่ใช่ทำปลอมเลียนแบบมาย้ายมาเป็นเพชรแท้เนี่ยก็คือเป็น CVD เนี่ยเพราะฉะนั้นนะครับ พระเครื่องก็เหมือนกันกับพวกเพชรพลอย
ครับ
มันต้องเข้าแลบ
ครับ
เท่านั้นถึงจะรู้ว่าเก่าจริงหรือไม่จริง สายตาไม่สามารถที่จะบอกได้ 100% แต่เครื่องมือมันบอกได้ 100%
พี่จัน เดี๋ยวนี้มันมีบอกว่า พระแท้ ต้องขายได้แต่ในมุมมองของสายวิทยาศาสตร์พระขายได้อาจจะเป็นพระเก๊
ก็จริงฮะมันพระที่ขายได้อาจจะเป็นของไม่จริงก็ได้ นะครับมันก็มีสิทธิ์นะครับแต่ถ้าคนนั้นตาไม่ดี <laughs> หรือไปเชื่อแค่บุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับหรือ เชื่อเซียนคนใดคนหนึ่งเนี่ย
ครับ
อาจจะพลาดได้เพราะฉะนั้นนะครับการที่ขออนุญาตแนะนำนะครับว่าถ้าเราจะซื้อพระราคาหลักล้านเนี่ย จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องใช้วิทยาศาสตร์เข้ามา ในการพิสูจน์ก่อน
ถ้าซื้อแล้วมาไปตรวจแล้วไม่แท้นี่คืนเขาลำบากมาก
เขาไม่รับเลย <laughs> ก็รับหรือเปล่านะครับแต่ที่นี่นะครับเราการซื้อขายการเช่าบูชาเนี่ยนะครับเรามีเงื่อนไขกัน
ครับ
เราไม่ตัดด้วยเราเพิ่มให้ด้วย
อ่า
ซื้อไป1 ล้านเนี่ยนะครับ
อ่า
ครบ1 ปีกลับมาขายคืนเนี่ยเราคูณให้
อ่า
5%
อ่า
ด้วยเหตุผลอะไรครับเพราะว่าพระองค์นั้นประเมิน10 ล้านแต่เราขายล้านเดียว
อ่า
ล้านหนึ่งเนี่ยครบ1 ปีท่านก็เก็บไว้อย่างดีเปรียบเสมือนสะสมเงินไว้
ครับ
ธนาคารแล้วพอครบปีท่านก็ได้ดอกเบี้ยอันนี้ก็ลักษณะเช่นเดียวกันแต่อันนี้ท่านสามารถจับต้องและเอามาใช้อยู่ได้
ครับ
นะครับคือวัตถุมงคลนี้แล้วเมื่อครบ1 ปีให้อยู่สภาพเดิมท่านเอามาขายคืนท่านได้ คูณ 5% นี่คือสิ่งที่อมตะสยามจัดให้ทุกคน นะครับ
นี่นะครับไปเมืองจีนมาเป็นไงบ้างเมื่อกี้ไม่ได้คุย
ไปเมืองจีนเที่ยวนี้มานะครับต้องบอกเลยไปเจออะไรที่มันรู้สึก นะครับดีมากเลยคนจีนให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเบญจภาคีจริงๆตามที่ออกข่าวแต่ว่าทีนี้เรื่องราคาเนี่ยนะครับการซื้อขายเนี่ยมันก็ต้องมาดูกันว่าวิธีการซื้อขายการโอนเงินแบบไหนอย่างไรเพราะประเทศจีนเขาไม่อนุญาตให้โอนเงินเกิน
ครับ ครับ
50,000 หยวน ต่อวัน
ครับ
เพราะฉะนั้นนะครับเราการซื้อขายให้ถูกต้องก็อาจจะใช้ บริษัทกับบริษัทซื้อขายกันค้าขายกันอย่างนี้ทำได้นะครับเพราะฉะนั้นคนจีนสนใจพระเครื่องจริงๆนะครับเราต้องไป นำข้อมูลต่างๆที่เป็นวิทยาศาสตร์ไปให้เขาเข้าใจ นะครับแล้วเขาซื้อเราแน่นอนนะครับขอให้ได้ของแท้ของจริงแค่นั้นเองนะครับเขาโดนหลอกมาเยอะแล้วนะครับผมไปเจอที่ตลาดปัญญาหยวนเนี่ยนะครับ ลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นคนจีนที่เล่นพระเครื่องเมืองไทยนะครับก็บอกว่าคนไทยไปหลอกเขา ไว้ตอนนี้เขาไม่กล้าซื้อพระเครื่องผมเลยบอกว่าคนไทยบางกลุ่มเท่านั้นนะครับไม่ใช่คนไทยทั้งหมดเพราะนั้นคนไทยบางกลุ่มที่ไปหลอกเขาเราเป็นคนไทยเหมือนกันเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราอยู่ในวงการพระเครื่องเราต้องเอาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่างๆไปอธิบายเขาให้เขาเข้าใจนะครับว่าพระเครื่องที่เรานำเสนอเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบด้วยเทคนิควิทยาศาสตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเข้าอยู่ในระบบบล็อกเชนเรียบร้อยแล้วด้วย
เขาเชื่อเรื่องวิทยาศาสตร์ไหมพี่ชาญ
เขาเชื่อตอนนี้กำลังศึกษาแล้วก็เราได้ contact มาประมาณสัก23รายการ
ครับ
23คน
ครับ
นะครับที่ไปครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเดือนนี้เนี่ยครับวันที่17 18 19 20เนี่ยผมจะเดินทางไปประเทศจีนอีกครั้งหนึ่งไปที่มณฑล ฟูเจียนนะครับก็คือเป็นเมืองเซี่ยเหมินนะครับที่เขาจัดอยู่ติดทะเลเนี่ยนะครับเป็นเมืองคนรวย
ครับ
ตรงนั้นแหละครับจะเป็นตลาดของเราอีกตลาดหนึ่งนะครับที่เราจะนำพระเครื่องไทยออกสู่ตลาดจีนนะครับท่านใดที่สนใจนะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราได้นะครับเราก็เฟ้นหาพระแท้เนี่ยแล้วไปขายให้กับคนต่างชาติเราทำเป็นธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจจะต้องเดินต่อได้โดยเทคนิคทางวิทยาศาสตร์มาช่วยยืนยันให้เราไม่ใช่สายตาอย่างเดียวนะครับสายตาอย่างเดียวไม่ได้นะครับไม่ชัดเจน นะครับ
อีกคำถามหนึ่ง
ครับผม
ตรวจแท้แล้วทำไมไม่รับซื้อ
เรารับซื้อนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นพระที่เราเล่นเท่านั้นคือทุกองค์เนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะต้องเล่นทุกองค์จะต้องรับซื้อทุกองค์นะครับเราเล่นพระที่เรากำหนดไว้ว่าเราเล่นเนื้อนี้แบบนี้อย่างนี้ที่มีมูลค่า
ครับ
ผมซื้อองค์หนึ่ง เมื่อไม่กี่วันเนี่ยครับซื้อมา 60,000
อ่า
เขามาเสนอขายเรา 60,000 เราก็ซื้อเราก็ให้ 62,000 ด้วย
อ่า
นะครับนี่แหละคือสิ่งที่เราซื้อไว้
คือ คือเขาจะเล่นพระคือคุณจะไปบอกที่เขาแท้รับซื้อแท้รับซื้อเนี่ยเขาต้องเล่นพระตามที่เขาชอบเขาถึงจะซื้อ
ถูกต้องครับเช่นเดียวกันนะครับเราก็เหมือนกันเราก็เล่นเฉพาะที่เราชอบและที่เรากำหนดไว้เราต้องเล่นแบบนี้ถ้า
ครับ ครับ
พระแท้เนี่ยมันแท้ยันทั้งหมดอ่ะผมเปรียบเสมือนผู้หญิงสาวชาวบ้านกับนางงามจักรวาลเนี่ยมันต่างกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นไม่ใช่กระเทยนะ
ครับ
ถ้ากระเทยนี่คือไม่ใช่ผู้หญิงนะ
ครับ
ก็เปรียบเสมือนพระสมเด็จนะครับแท้เหมือนกันแต่ความสวยงามต่างกัน
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็เนื้อนิยมต่างกัน
ครับ
ผิวพรรณอะไรต่างๆเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่อมตะสยามรับซื้อเราก็ให้คุณดูชัดเจนว่าแบบไหนอย่างไร
ครับ ที่เรารับซื้อ
ที่เรารับซื้อดูได้ในตู้เลยเราก็บอกว่าแบบนี้ผมรับซื้อนะ
ครับ
แบบนี้ผมรับซื้อนะคุณมีแบบนี้เราก็รับซื้ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ราคาเราพูดไม่ได้มาตกลงกันมาคุยกัน
ครับ
อยู่ที่ความก็เรียกอะไรอยู่ที่ความพอใจระหว่างผู้ซื้อผู้ขาย
ครับ
นี่คือแท้แล้วรับซื้อหรือไม่จำเป็นต้องตรวจก็ได้มาเสนอขายได้นะครับถ้าหากชอบใจกันก็ซื้อกันแค่นั้นเอง
ครับ ครับ แต่ต้องตามหลักเกณฑ์
ต้องตามหลักเกณฑ์เรามีกฎกติกากัน
คือหลายที่นะครับเขาบอกว่าแท้รับซื้อรับซื้อนะครับเขากำหนดกฎเกณฑ์ที่เหมือนกัน
เหมือนกัน ลักษณะเดียวกัน
ครับ
นะครับถ้าแท้แล้วซื้อหมดไม่ได้ไม่รู้จะไปขายใคร
ถ้าแท้รับซื้อทุกองค์นะครับ
ไม่มีเงินนะครับ
ต่อให้เป็นเจ้าของธนาคารแห่งประเทศไทย ซื้อไม่หมด
ก็ไม่ ซื้อไม่หมดครับเพราะมันเยอะมากนะครับ
ครับ
พระเครื่องประเทศไทยเนี่ยมีประเทศเดียวในโลกนี้นะครับในโลกนี้มีประเทศเดียวเท่านั้นที่สร้างโบราณวัตถุประเภทนี้
ครับ
ทั่วโลกเลยนะครับไม่มีที่ไหนเลยนะครับประเทศไทยประเทศเดียวเท่านั้นมีทั้งวัฒนธรรมศิลปะโบราณคดีนะครับเก่าแก่มาประมาณสัก 2,000 ปีนะครับเรื่องพระเครื่องนะครับประมาณไม่เกิน 2,000 ปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ขอบคุณมากครับพี่ชาญครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
พี่ชาญเดี๋ยวจะทำคลิปสั้น